ก็มาถึงแล้วนะครับไดโนมินิกอล์ฟนะครับ ด้านหน้าจะมีไดโนบาร์ด้วยนะครับ แล้วก็มีไดโนคิทเช่น
Friction turns it into a fire.
มีไดโนเสาร์นะครับขยบผงกหัวตลอดเวลาเลย และถือไม้กอล์ฟ
It takes just five seconds.
นี่ก็เป็นจุดทางเข้านะครับ ครับ จุดแรกกันนะครับ แก้มบุ๋มก็คือจะออกรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อน โอเค อ่ะ มีไดโนเสาร์นะครับ มาทักทายนะครับ <laughs> เมื่อตะกี้แก้มบุ๋มตีโฮอินวันไปแล้วนะครับ ไม่ได้บันทึกภาพไว้แต่ว่า อ่ะข้าวต่อเลยเพราะว่า
รอเลยแก้มบุ๋ม โอ้ย ว่าไงพี่ไดโนเสาร์ ต้องเน้นท่าสวยด้วยนะ
จริงๆไม่ต้องสวยหรอกให้ลงก็พอ เฮ้ยอาจจะลงก็ได้นะ เฮ้ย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 
เอ๊
ในพาแรกนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือแก้มบุ๋มนำอยู่นะครับ สกอร์หนึ่งแต้มนะครับ คนอื่นผู้ใหญ่นี่คือแพ้เด็กนะครับ คนละสามแต้มนั่นเลยอ้าวแก้มบุ๋มตีก่อนเลยครับ
นี่ตั้งจุดนี้ ไปโน่น
มาดูนะครับ นักกอล์ฟมืออาชีพนะครับ เมื่อกี้โฮอินวันนะครับ ดูว่าคราวนี้จะโฮอินวันอยู่ไหมนะครับ แหมมีการประเมินลายหญ้านะครับ ประเมินสนามนะครับ
โดนหรอกไกลตาย
อ่ะลองดู บันไลแล้วลงแค่นั้นแหละกลับมายืนที่เดิม
อ่ะต่อใคร
อ่ะคนต่อไปดูฝีมือพัตต์กอล์ฟของน้าสาวนะครับ ไปไหนครับไปไหนครับโฮอินวันเปล่าครับโฮอินวันเปล่าครับ
เปล่าค่ะ
อ๋ออยู่แค่นี้นะครับ เดี๋ยวดูปล่อยข้าวนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหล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  กลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ ต่อไปเราไปหลุมที่สามนะครับ ตอนนี้น้าจิ๋วสกอร์นำอยู่อยู่ที่ห้าคะแนนนะครับ คนอื่นก็ตามมานะครับ อยู่ประมาณแปดถึงเก้าคะแนนนะครับ
เร็ว มาตีก่อน ใครตีก่อน
ไดโนเสาร์ไตรเซราทอปนะครับ สนามนี้ อ่ะแก้มบุ๋มจะตีก่อนไหมให้โอกาส
ถ้าไม่ใส่ก็พักก็ได้เนี่ย
มาดูนะครับ
ตียังไงก็ได้ที่แบบว่าดูทางด้วยเออ
ฝีมือนักกอล์ฟมืออาชีพนะครับ
วะ
อุ้ยยอุ้ยยอุ้ยยไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ จะโฮอินวันหรือไม่โฮอินวันไหมโฮอินวันไหมไม่นะครับ แต่ก็ถือว่ามาไกลนะครับ
ว้าว
โอ้โหไปไกลเลยนะฮะ อุยยะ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 เกือบนะครับ เกือบ hole in one ไปนะครับ
ดูดูพี่ลาตีโง่ๆอย่างนั้น เดี๋ยวไว้ข้างดู
ไปแล้วอืมติดอยู่ที่เดิมกลับมายืนที่เดิมมาเลย อ่ะข้าวผ่านเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไหลไปเองเว้ย เมื่อกี้มันมันชิ่งอ่ะ หยุดแล้วไปต่ออ่ะ
น้าจิ๋วตีนะ
อ้ายไม่ได้
ไม่อ่ะ
ชิ่งขอ drop
ค่ะ
นำไปข้าวไปแล้วนะครับ
ไหนลูกอยู่ไหน
ไปต่อเลยน้องไปต่อเลยน้องไป hole in one เลยน้องไป
ไหน
hole in one เลยน้อง
หยุดอยู่ที่แค่นั้นค่ะ
ต่อไปค่ะต่อไปก็เป็นสนามที่สี่นะครับ อันนี้รู้สึกว่ามีไดโนเสาร์ไตรเซราทอปอยู่นะฮะ วันไปนะครับเมื่อกี้ นี่สนามที่สี่นะฮะ นางสาวจะโชว์เทคนิคหรือโชว์โง่ก็ไม่รู้นะครับรอบนี้ โอ้กลับมาที่เดิม
แบบนี้ได้ไหม
อ่ะให้เอาใหม่ก็ได้มา
แบบนี้เอาใหม่นะ
เพราะมันกระเด้งหิน อู้เกือบชนลูกแก้มบุ๋มไปนะครับ กลับมายืนที่เดิมนะครับของข้าว ไม่ได้ไปไหนเลย เอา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 ลอดขาอยู่เอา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 จะลงไหมครับจะลงไหมครับ
อ้าวกลับมาอยู่ที่เดิม
กลับมาที่เดิม แต้มที่สามนะครับ
ที่เดิมค่ะ เล่นดีมาก นักกอล์ฟมืออาชีพค่ะ
โอ้ย
อืม
ลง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 โอมจงลงโอมจงลง
โอเคมาสูสีกันหมดเลยค่ะตอนนี้
อ่ะหน้าสาวก่อนอ่ะทำไมเหมือนปลาหิมพานต์เลยครับ อะไรอ่ะ <laughs> มีไดโนเสาร์แอบกัดด้วย
เอาเลย ไหนต้องไปทางไหนทางนั้นเหรอ
เธอไปดูหลุมก่อนสิก่อนจะตี
ไหนลุงอยู่ทางไหน อยู่นี่ ลุงอยู่นู่นเหรอโอเค
นี่ไอตัวนี้ไล่งับคนอยู่
มาตีก่อน
บอก ไปไหนแล้ว ลูกเธอไปอยู่ในถ้ำนู้น
ได้ได้อยู่ ใครตีมาเถอะมาตีมา
อย่าไปตีหัวไดโนเสาร์คิดตังค์ เอาลูกเธอยังไม่ทันตีเลยไหลเลยแล้ว ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ ไปไหนแล้วอ่ะ
มาตามมาอยู่บ้านเขา ออกไก่เข้าไปตีใส่หัวเลย
อ่ะ ไปพี่ข้าวนะครับ ออกออกไปแล้ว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 
มาอยู่ด้วยกันน่ะ
ไหนอะทำไมมาอยู่อย่างนี้กันหมดเลยอะ
หมดเลย
ทำไมไม่ไปลงหลุมกันตรงนั้นน่ะ ต่อไปเรามาดูสนามอ้าวชิบหายแล้วรอบนี้มีมีน้ำด้วยนะครับ จะตีลงน้ำไหมครับเนี่ยคิดว่า
ตีตรงเนี้ย
มีกิ้งก่ามาดักรออยู่นะครับ
ก็ถ้าลงน้ำอ่ะ
ลงน้ำมาเก็บสิ
เอาเหรอ
ก็ drop ลูกดิ ไปแล้วนะครับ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  อุยออุยออุยอ hole in one ไหมครับ hole in one ไหมครับ hole in one ไหมครับ ไม่นะครับ เมื่อกี้ไอ้ข้าวชนะหลุมที่แล้ว
อาจจะลงน้ำก็ได้
โอ้โหไม่มีใครลงน้ำเลยว่ะ อุ้ยอ๋อเกือบ hole in one อ่ะ ครับ
ไป
รู้สึกรอบนี้จะเป็นเนินขึ้นไปนะครับไม่ใช่ตีง่ายๆนะครับ กลับมายืนที่เดิม
เรียบร้อย เรียบร้อย เอาใหม่ไป
อ่ะ ให้ drop ใหม่ก็ได้อ่ะ
ไป
ยากตรงนี้
อืมต้องตีแรงๆให้หมู
จะ hole in one ไหมครับคิดว่า
เฮ้ยเกือบไป
อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบนะครับเกือบ hole in one ไปนะครับ แหมสองรอบเก่งเหลือเกินนะ ใช้ลูกชิงกันทั้งนั้นเลยนะครับรู้สึก อุ้ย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  hole in one ไหม ไม่มีทางนะครับ หยุดแล้วนะครับอ้าวเข้าไปก่อน ข้าวคงไปได้ไม่ไกลมึง อยู่แถวนั้นแหละ ก็รอบที่แล้วนี่แก้มบุ๋มนำอยู่นะครับแค่สองแต้มเองนะสาวตามมาสองแต้มเท่ากันนะครับไอ้ข้าวนี้ สามนะครับน้าจิ๋วสี่นะครับตอนนี้หลังโลแล้วครับ เอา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 ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะล่วงมันจะกำลังจะล่วง
ไม่ร่วงไม่ร่วง ไม่ไม่ถึง
อ่าไม่เป็นไรเอามาก็ได้มาเดี๋ยวถือเอง
แกผมออกเลยนะค่ะจะไปทางไหน ออก
แหมมีการขวางทางปืนด้วยนะครับ ไปแล้ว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  ตามพี่ข้าวนะครับ อุ้ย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  hole in one ไหม hole in one โอ้โหใกล้มากเลยอ่ะหลุมต่อไปนะครับ สึกถ้ำจะลึกไปเรื่อยๆนะ
แกหมูบอกเลยนะค่ะจะไปละ
สาวจะไปก่อนนะครับ
ใช่
โอ้โห ตีกากลับไอ้สิงหานครเลย ฉันหนีไปเนี่ย โอ้ข้าวนี่ไปไกลอุ้ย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  อยู่ชิดขอบนั่นเลยแต่ว่านี้เป็นขั้นบันไดเลยนะครับมีไข่ไดโนเสาร์อยู่ด้านล่างด้วย
ออกมา
โอ้โห จะลงไปไงวะเนี่ย
นั้นเลยใช่
จะลงไปไงเนี่ย ลงหลุมลงท่อไปเลยเฮ้ยแต่ว่ามันไปโผล่อีกด้านน่ะ ไปโผล่ไหนอ่ะ
ใช่หลุมอ่ะ
อ่ะก็ไปต่อเลยอ่ะ
ใครเอาลงหลุมนั้นดิเอาสิเอาสิ เอาสิ
เอาเอาเอาลูกไปแล้ว
ลงหลุมนั้นเลยนะ
ไม่ใช่หลุมนั้นอ่ะมันติดง่อนเงี้ยนหินอยู่อ่ะ
ตีออกยังไงอ่ะ ถ้าจะไปทางไหน
อุ้ยรูเดียวกับน้าสาวเลย อ่ะ ทำไหนอีกเนี่ย
เอาไปก่อนเลย เออเอาเลย ถ้า ถ้าได้บุกตีเข้ารูนี้น่าจะเข้า
กิ้งก่ากายสิทธิ์ อุ้ยยอจะไปโผล่รูนั้นเลยเหรอแม่นมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ลองดู
ดูนะครับฝีมือนักกอล์ฟมืออาชีพนะครับอุ้ยยออุ้ยยออุ้ยยอโฮอินวันไหมครับคิดว่า
เอาข้าวไป
ไม่นะครับ
ข้าวไว้เข้ารูนั้นดีดิ
โหแรงชิบหาย
Oh my god.
อุ้ยแต่มันไปปิดรูอยู่ไหมอ่ะ
รู้ไหม อ๋ออยู่
อ่าอ่าอ่า
น้าสาวนะเป้าหมายคือรูนั้น
เอาเลยถ้าถ้าเข้ารูนะมีโอกาสโฮวินวันสูงมากบอกเลย ไปกลับวัดทำนบกันเดี๋ยว
ไปอีกไปอีกเร็ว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 ไปอีก
ไอ้หยอไหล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 เว้ยไหลเว้ยไหลเว้ยไหลเว้ยไอ้ขี้โกงว่ะใช้ลมช่วย คราวที่แล้วนะจิ๋วนำนะครับสองแต้มคนอื่นได้สี่แต้มนะครับ
เออให้ลงรูนั้นเลยนะ ไปไปก่อนนะข้าวออกไปเข้าไป
โอ้โหนี่ทะลุผนังไปทางนู้นเลยเหรอตายแล้ว
ใช่เราจะเอาแบบทะลุผนังนั้นหรือว่าจะไปอีกทางหนึ่งแก้บุ๋มบอกเร็วเดี๋ยวพี่เขาจะ ตีทะลุผนังนั้นแล้ว
ตายแล้วผนังระเบิดเลยเหรอ เอาเลยหวดให้เต็มที่
เอ
อู้อู้ไปแล้วไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ที่เดิม
อ อ้าวแก้บุ๋มเธอ
ผมวางแผนแล้วนะครับเมื่อกี้ไปดู ดูฮวงจุ้ยแล้วนะครับ อ้าวอ้าวอ้าวเธอ
เรียบร้อย
เธอยังไม่ได้ไม่พ้นสะพานเลย
ได้
ลูกยังไม่หยุดทีนะครับลูกยังไม่หยุดทีนะครับลูกยังไม่หยุดทีนะครับไปต่อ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 อยู่ที่เดียวกับพี่ข้าวแล้วครับ
น้องออกออกก่อนน้องไม่ออก
โอ้โหแรงชิบเป่งไปไหนแล้ววะ
ค่อยไปหาเอา
อย่าบอกลงหลุมเลย
ไหนคะ
โอ้ อยู่แนวที่สองฮะ ก่อนก็ได้ไปไป
งามงามไปเข้า เอาเลย
เอา กลับมาที่เดิมนะครับ
เอาใหม่ไป
อ่ะอีกทีนึงก็ได้มาไม่ได้ไปไหนเลยข้าว
แกผมบอกแล้วเดี๋ยวมันน่าจะตีแรง
แหม่
เดี๋ยวตีแรง
โอ้ยตีแรงยิงด้วย ฮะลงไปไหน ออกป่านะครับ อ่าหลุมต่อไปนะครับ มีวืดลมด้วยนะครับ อุ้ยฮะจะโฮอินวันไหมครับ ไปไกลเลยครับ ออกป่าครับ ยังไม่มีใครโฮอินวันนะครับ ไม่รู้ตีลงตรงไหน
ตีชิ่งเลยตีชิ่ง
มีไดโนเสาร์เท้าแสนปมอยู่นะครับ
ว้าวใช้ได้นะผม
ว้าวตีชิงนะครับรอบนี้ โอ้ยยอยอเกือบเกือบเกือบ อยู่ที่เดิม จะตีใหม่ไหม
ตีใหม่ตีใหม่ถ้านายตีเลย
โอ้ยไปไกลหูดนู่นเลยอ่ะ ตียากนะครับอย่างนี้ โอ้เหมือนลิซ่านะครับ
แก้มบุ๋มเธอเอามาเข้ารูนั้นเลย
โอ้ทำไมด่านนี้ไดโนเสาร์มันเยอะขนาดนี้เป็นครอบครัวเลยว่ะ
ถ้าเข้าหลุมนั้นโอเคเลย ให้โอกาสไปเร็ว
มันเป็นการเสี่ยงดวงอ่ะ ถ้าถ้าไม่เข้ารูมันก็อยู่ที่เดิม
ใช่ มันก็ไม่เอาดีกว่ามาไปเลยอ่ะ
ไปแล้ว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  เธอวนรอบสามร้อยหกสิบองศา
เกือบไปของมันอ่ะ อ้าว
โอ้กะเอากะเอาโฮอินวันนะฮะ กลับมาที่เดิมเลยอืมอยู่ที่จุดเดิมเลย
ไปเอาไหมไปเร็วไหมไป เอาให้โอกาสคนเข้ารูกันคนละทีนะ
อ่ะ เอาได้
เออ ไม่ต้องแล้วข้าว ไม่มีโอกาสแล้ว
เอาเอาชนแก้มบุ๋ม มีมีการเขี่ยลูกพี่ก้าวมาด้วย อืมก็ไม่ได้อยู่ดี
ได้ ทำไมเขาต้องไปทางนั้นอ่ะฉันจะไปทางนี้
ตามบาย ด่านต่อไปนะครับตีขึ้นเนินนะครับ
ไม่ใครจะตีขึ้นเนินนี้หรือว่าจะไปตีโน้นแล้วให้มันลงก็ได้
แหมตีไกลให้กระเด้งไปทางนี้เลยเหรอ
ไม่เนี่ยใครจะตีเล่นใครจะตีอ่ะเอาใส่เสีย
ฉันว่าลงแม่น้ำแน่ถ้าเกิดตีฟาดตรงนี้
เอาลงตรงนี้หน่อยเดี๋ยว ให้โอกาสใหม่อีกทีนึงเอา
กลับมายืนที่เดิม
ยากนะตรงนี้อ่ะ
ลูกใครว่าเก่งจัง
แหมตีสองทีหรอก
ลงลงแล้วลงลง
อุ้ยลงเหรอลงเหรอ เฮ้ยลงเหรอ
ลง
อะไรอ่ะ
ลง
อุ้ยยอ
ลง
มากระดวง
เรียบร้อยเลยถ้าให้โอกาสอีกทีนึงไป
อ่ากลับมายืนที่เดิม
เรียบร้อย
ไปแล้วครับเออไม่ได้ไปไหนเลย
เออ เออ
กลับมายืนที่เดิม
แรงๆหน่อยสิพี่
ตีจนไดโนเสาร์ร้องครับ
เออ
แต่ยากจริงๆก็แหละมันตีขึ้นเนิน อืมวืด วืด กลับมาที่เดิมนะครับครั้งที่สี่
เดี๋ยวระวังลงน้ำลงน้ำ ออกก่อนไปหาพลังก่อนไป
อืมตกลง ไม่มีใครได้ตีเลยฮะเนี่ย โอ้แรงมาก
ไปอยู่ข้างบนแล้ว
ไม่เป็นไร
มันไหลกลับมาที่เดิมไหมเลย
เอาไปมาแล้ว ฉันจะตีทางนี้
อืมท่าเท่ากันนั่นแหละเผลอลงน้ำอีก
ทำไมอ่ะแค่ผมตียังไงเมื่อกี้
ยียังแรง
โอ้โห อุ้ยหอ ลงไปในโพรงเลยนะครับ อ่าไอ้ไดโนเสาร์เดี๋ยวมันงับให้เลย
เดี๋ยวงู
อืมหาลูกอยู่นะอยู่ซ้ายมือนั้นอยู่ข้างล่าง
แต่ว่าเดี๋ยวงูไง
งูอะไรที่ไหนอันนี้มันสัตว์นี่มันหินจำลองไม่มีงูอยู่แล้ว
เฮ้ยพี่เข้าพี่เข้าลง
แล้วเหรอ
ฮะ
เข้าลงแล้ว
อะไรโฮอินวันเลยเหรอ
ยัง
มาแล้วครับ
ก่อนน้าสาวจะผ่านมาได้นะครับ
ผ่านไปได้ เอาสิ
แหม ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับคนเก่งสุดนะครับ ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับยังอยู่ที่เดิม
กลับมาได้แล้วมา กลับมาหา
โอ้หายหูดไปไกลเลยครับโอ้ยมันเตะมันกระเด้งกลับมาด้วย ตีแบบพิสดาร
ลงเหรอ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ลงได้ไงวะเมื่อกี้มันตีออกนอกป่าเลยเหรอ
นี่รู้นี่ก็เข้าได้นี่
อะไรวะ ดวงชัดๆเลย
จะได้ไม่ได้เห็นของมัน
แก้มบุ๋มโฮอินวันไปแล้วนะครับแบบฟลุกๆนะครับตีออกนอกสนามแล้วก็เด้งกลับมาแล้วมาโฮอินวัน เอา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 
คุณก็จะชมไปทำไมเจ๊บุ๋มเก่งจัง
หุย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  โอ้โหไม่ไม่ลงนะครับ แต่ว่าจ่อปากหลุมเลยอ่ะ อายาลงแล้ว นี่เป็นสกอร์วันนี้นะครับก็สรุปว่าเมื่อกี้ผลจากผลการเล่นกอล์ฟนะครับน้าจิ๋วชนะไปที่ห้าสิบเจ็ดคะแนนนะครับตามไปด้วยน้าสาวหกสิบคะแนนนะครับแล้วก็แก้มบุ๋มที่สามได้หกสิบสี่คะแนนนะครับแล้วก็พี่ข้าวได้หกสิบเจ็ดคะแนนนะครับ รู้สึกไงบ้างครับวันนี้ได้ที่สาม ตี
เก่งมาก
ตีโฮอินวันลงสองลูก อันนี้ถือว่าเก่งมากนะกับการเล่นมินิกอล์ฟครั้งแรกนี่แล้วตีครั้งแรกแล้วโฮอินวันนี่สุดยอดอ่ะ คนนี้ได้ที่สองอาจจะไม่พอใจนิดหน่อยนะครับ
ได้อยู่
คนคนนี้ที่โหลนะครับแต่ว่าก็เหมือนว่าตีแบบส่งๆนะวันนี้
แล้วคนที่ได้ที่หนึ่งอ่ะ
อาจจะไม่ใช่ฝีมือที่แท้จริงคนคนที่ได้ที่หนึ่งนี่เฉยๆนะครับพอดีเคยเล่นมินิกอล์ฟมาแล้วนะครับ ถึงแม้เราจะไม่เคยตีโฮอินวันแต่ว่าเราก็ ไม่เคยเกินสี่ครั้งนะครับในการลง โอเคนะครับก็ไว้รอบหน้าค่อยมาสรุปกันใหม่นะครับวันนี้ก็จะมาตบท้ายวันนะครับที่ร้านข้าวต้มแห้งโกเบนนะครับ